เชื่อ
อืม ทาปากเป็นก่อนแล้ว โอ้ยแกงคือเทิงเลยปุ้ย <laughs> โอ้จิปุ้ยเอาโอ้
สุขามันเด้อสุขาสุขามันได้ปุ๊อันนี้
นี่เนาะ ป่าขอพอได้กินแรง เอาสวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน วันนี้มาผมมาพอกับสอง Totoe salavanh คือเก่าเนาะ วันนี้สิพากันลงไป ตึกแฮเอาปลาคอนะในน้องนะนำคอนนะนะ แล้วก็หมู่อาซียังอยู่ลึกจากบ่อเนาะปลาคอ ไปกันก็สิไปกับนี่แหละทีมงานนี่แหละ นี่ โอ้แตกบอลจิปอย ฮะ กับทีมงานเก่าเขานี่แหละเนาะมื้อนี้ บ่าวจิปอยแล้วก็ บ่าวบุ้มมื้อนี้ อ่ะ งุ่มโลดตึกงุ่มตึกงุ่มโลด เห็นได้แล้วสู้แล้วบ่าวบุ้ม ฮะ งุ่มงุ่มงุ่ม อันนี้ปลานิล
นิ่นบ่ มันนิ่นก็
จะเหยียบแห่ตี
ว่าก็เหยียดสิกันเลยแล้วเว้ย เฮ้ยโลดหาโลด
งอมงอมอ้อม
มันอยู่แท่นี้แหละปลาคอฮะ
ต้องเถื่อแล้วบ่มีไผได้ ต้องโต้คนใด บ่ได้ ว่าอันนี้
เดี๋ยวไอ้ตี้ไหนงุ่มมาโลด
บ่ได้
หาเนี่ย
ปากให้เจ้าโบก
สองวันนี้
เออเอาใช่
กวนน้องเนาะมันนี่เนาะ กวนหาปลาคอฮะแหละเห็นเลยปะ
โอ้
โอ้ยแกงคือเทิงเลยปุ้ย <laughs> โอ้จิปุ้ยเอาโอ้
เอ้ยมันจะ
แน่มัน อืม
คอ
ยังอีกตัวหนึ่งนะฮะ เอา
เห็นได้ไหม
อืมได้ปลาคอใหญ่แล้ว
เบิ้งสุขามันเด้อสุขาสุขามันได้ปุ๊อันนี้
หนาป้าได้กระคูแล้วก็ป้าอยู่เทิงพี่ตั้งป้าอยู่พี่
ฮะเอามาโปดัน
ปุ้ย
โปยเอาปุ๊มา
จับใส่กระคูให้ เอากระคูมันขึ้นมา
มันไปอีได้
อืม มันจะไปอีกหันเอา
เต็นลงคืนนี่หิวนี่
นี่
เอาไปกินเลยช่องเลยได้ฮะตู้
ปลาคอหันปะ โอ้ปลาคอใหญ่
มัน
ฮะ
โบมัน
โอ้เจ้าเกือกแต่โดดแหละนี่งุ่มแท้นี่
เป็นระบุจ้างเนาะ
<laughs> จิปุยจิปุยเห็นปลาคอเลย มาเด้อจิปุยนี่
อีกตัวหนึ่งเด้อ
งุ่มงุ่มงุ่มมันอยู่ในขี้ต้มฮะ ค่อยๆลูบไปเลยนี่ ใช่โอ้ <laughs> โอ้แม่นเนาะ มองวิดีโอเห็นยังเด้ เออ <laughs> ไปไปพอแล้วพอแล้วคืนคืนไป มันบ่มีเลยแหละ ไปพุ่นโดดลงน้องใหญ่พุ่นจิป่วย อาบน้ำเลยโลด
แม่ ไว้กูดีดอก น้ำตัวเบิ่งเด้อมึงหัวสีดำน้ำแข็งกันเด้อ บ่ได้คมกัน
ล้างต้นล้างโต้แล้วก็ขึ้นแล้วก็สิพากันไป ใส่อันนั้นได้บ่นี่ใส่ลวงเอา
แล้วน้ำสุคุณมา
ใส่ลวงบางเนาะอยู่พุ่นแหละ อยู่คุยหินเนาะพุ่นแหละ ใส่แล้วก็สิเข้าเมื่อบานเลยนะยังบุ้ม ฝนบ่ตกจักเทื่อน้ำนองเฮาก็ บกหลายแหละพุ จักสิกุ้มจักบ่ คันฝนบ่ตกนี่ก็ยามบ่กุ้มอยู่เด้ เรียบร้อย แม่นเนาะจิป่วยเนาะ ไป
งมพวกนี้ที่โปยงม
จิป่วยแล้วได้
โปยได้
เอาบัดนี้ หลังจากงมปลายังก็เรียบร้อยแล้วก็สิไปใส่พากันไปใส่รวงไว้เนาะนี่แหละ โอ้ทีมงานเฮา ไปลงไปใส่กุยหินได้ไหม ไปยัง เอาลวงมา เนี่ยใส่แถวนี้แหละใส่ปลาเทน โอ้แม่ขี้สูตร คันเจาะเอาหนำมันนี่ได้ได้กินได้ได้แม่ขี้สูตรนี่ก็ได้หนำมันจิป่วย
กินได้ฮะ บ่ค่อยกิน
เออ ได้
บ่ค่อยกินไปคือ
โอ้ห้างใหญ่เลยขี้สูตรตัวนี้เนาะ
ขอเจาะเอาเนาะ
อืมเขาเจาะเอาแล้วแต่หนึ่ง นี่มันก่อขึ้นมาคือนี่ โอ้น้ำมันก็คือน้ำผึ้งนั่นแหละ ตายังบุ๋ม
เรื่องงานมาขึ้น
ฮะ
เรื่องงานมาขึ้น โอ้ยเหนื่อยเอา
ใช้งานตัวอะไรจะเสีย
นี่ด้วยนี่
โอ้น้อยๆฮะ
เออ
ได้บ่
โคตรเหนียว
ไก่ป่าคันนะ อืมนี่ โอ้กลบางได้นี่ นี่เฮาสิใส่วันนี้เนาะ เฮาใส่บนต้นอันนี้นี่ ต้นมะบก ขึ้นใส่อยู่นี่แหละ เอาปาดไว้ อ่า พอแล้วพอแล้วเรือแล้วสำนะ อ่ะนี่เนาะวิธีใส่ของเราก็ เสียบกม่วงถาในปากมันนี่แหละเอาปาดปาดอีกเฮ้ย เบิ่ง
ทาซื่อ
อืม ทาปากมันก่อนแล้ว โมนิกิ ใส่หมกม่วงอยู่ไหนให้ได้เนาะ นี่ ไป ชุบ โอ้ย
ขอถูกไหม
ขึ้นใหม่เด้อ มาบัดนี้ อ้าวนี่เนาะตอนนี้เราก็ห่างเรียบร้อยแล้ว มันจะปลาบงมองอยู่ไหนฮะ เขาสิใส่อยู่นี่อยู่ต้นมักบกตัวนี้ ไฟไหม้ทั้งหลุมก็ได้
เอ้ยเอาเลย
อ่ะอันนี้เราใส่ สองลังเนาะนี่อยู่ต้นมักบกนี่ลังหนึ่งแล้วก็ต้นหนึ่งต้นมะกอก ลังหนึ่ง
ผมเห็นคน
ไป ไปมาดิง่ายปู
ไม่เหลือก็ช่วงล่างไป ไปทำดำมากระตุ้นก็ได้พี่เนาะ
ง่ายไปไปใส่แถวเราพุ่นเนาะมานี่เนาะ
เอา
โอ้ยอย่าปากอย่าปาก บูมมันขี่เป็นอะไรรถ บ่
เป็น
บูมเอากระแจบูมบูมไปขี่รถไป ไปท้าเขาอยู่
บอกมันเลย
บูม บูมใช้กระแจอยู่นั่นจ้ะ
ไม่เจ้า
บูมบูม เอาเอากระแจไปขี่รถไปทางนั้นเด้อ บุคอยสิ ไปพกไก่ปลานี่
เอาหมดเลย
ถือไปนั่นถือไปปะในกระตารถขี่ไปเลยเลย ค่อยๆไปจิบจะพังพังก่อนพังก่อน ฟังเสียงมันก่อนมันอยู่ใช่ คือบุคันแล้วมัน มันรู้ไปจากเนาะมันรู้เข้ามาแล้วไปจากเนาะ ไก่เข้ามาต่อบ่แม่นไก่ปลาจิป่วยไปไปไป อ่า
เขาต่อไก่
แม่นเนาะ ไปยัง อ่ะบัดนี้เนาะ เฮาใส่แล้วท้องล้างอยู่พุ่นนะ อยู่คุยหินพุ่นแล้วก็เสามาใส่อยู่แถวปลาย นี่แหละเราเนื้อเนาะบัดนี้ ไม่ใช่เด้ออุ้ยลุกลุกลุก ลุกตัวบักใหญ่มันผมยาน ที่ได้ผมมีก้อนหิน ไปย่างเข้าไปนี่ ไปใส่ในต้นบกเขานี่ มาย่างมา โอ้ต้นบกตัวนี้ใหญ่ขากเว้ย เนาะ
ได้ไหม
ฮะ
ไม่
นี่หอยใส่ในต้นบกตัวนี้เนาะ
เป็นไงบ้าง
ต้นบกใหญ่ เอาตัดใหม่เลยแล้วแหละเอาใหม่นี่นี่
นี่เอามาซะ
ตัวนี้เฮาสิ เฮาสิมัดใส่ใหม่เนาะเพราะว่าต้นบกมันใหญ่หลายมันขึ้นบ่ได้ ตัดใหม่มัดใส่เอา มา เนาะ
จักบิน
เพราะว่าไก่ป่าตัวนี้ เอ้า ย่างสิบ่ได้ตัดอีกว่าย่าง หนุกลายเด้อแทน
รู้ว่าแหกใส่ตัวนี้เลย
ฮะ บ่เอาคือเอายังมัดเอาก็ได้ตัวนี้ เห็นบ่ได้ยินบ่เสียงไก่ป่า ไก่ป่าโลดตัวนี้
มันอยากจะปวดแม่นะมันค่ะ
ฮะ
โอเคอันนี้
หนุกตั้งหลายแท่นี้เนาะ ไปดีๆเด้มันเห็นเขาเด้ ไปต่อ ไปใช้ทางนั้นเนาะ นี่บ่เสียงไก่ป่า เอาบัดนี้เฮาใส่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือสิมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละสิได้มายามหั้นนะ ไปบัดนี้เมื่อทีมงานเฮา ไปออกมา
แต่มันก็ต้องได้
บ่ระวังนกบินลงมา ก็เล่นมันก็ห้องอยู่เด้เนาะ ทุกคนตอนนี้ก็มาเอาเรือนแล้วเนาะก็มาหอดพอดีฝนตกนะ ฝนตกก็แห้งเติบนะส่วนเบากิบปอยกับเบาบุ้มก็ มือไปมันเนาะเพราะว่าเฮาก็ปั่นปลาปั่นยังให้เอาเมื่อเลยนะปลาคอก็ยังตัวเฮาได้หั่นแหละมาวันนี้ฝนตกตกจนน้ำหงอะนะทุกคน นี่ ฝนตกน้ำหงมาเลย เนาะตอนนี้ก็มาเอาเรือนแล้วเนาะ เพิ่นอ่าเพิ่นเฮ็ดกินข้าวได้นี่
สบายดีสบายดี
เฮ็ดหยังกินนี่ หนึ่งปลาบ่
ก็นั่งฟ้า
หนึ่งปลาหยังหมูแดงเออไข่หมูแดงบ่นี่
อืม
โอ้ไข่หมูแดงเฮ็ดหยังกินกับไข่หมูแดง บ่
นั่งใส่ป้า
กินหนึ่งเสียกับปลาเลยบ่นี่
อืม
อ่าไข่หมูแดง เจ้าบ่เป็นหยัง
ไป
โอ้ กินหนึ่งปลาได้ใส่ไข่หมูแดงมื้อนี้เนาะ พี่ยังจะคือทีมลงไปนะ
โอ้ยจินเอาเขาก็ปาด
บ่ทีมกล้องไว้
ทีมกล้องป้าบัดนั้นเขาก็ปาด
คุณนะ
เออบริยากดอกเขาเฮ็ดอันก็เดียว
หนูมาเลี้ยงน้องบ่นี่
อืมน้ำไม้ก็ปู
อืมหน่วยปลูกเองในรังบานได้นี่
ไม่ปู
โอ้หนึ่งผักคานำ แล้วก็มีหนึ่งปลาใส่ ไข่มดแดง โอ้ เด้อกินข้าวแรงนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย ไม่ บ่ทันได้ป้อนเขาเลยก่อน
มันตกนั่น
บ่กินอีก บ่กินนะมันกินขนมลาย
แซ่บมันเป็นหนึ่งข้าวหนึ่งอะไรเนาะ
อืม
เอากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
ฮัลโหล
ไปจับอยู่ใช่ โอ้
พอจะบ่ได้ไปส่งเพื่อน
ไป มันสิไปจวงหื้ออ่ะ
เมื่อไปส่งเพื่อนมื้ออื่น
มันนี่ละ ไปแลกของเขา
เอากินข้าวกินน้ำก็เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิได้นอนพักผ่อนบัดนี้มื้ออื่นก็ไปยามหลวง อ่ะ อ่ะสบายดีตอนเช้าๆเนาะ ตอนนี้กำลังสิพากันไปยาม หลวงเนาะอยู่พุ่นแหละที่ใช้ไว้ว่านี่หั่นนะ พวกเจ้าก็ตื่นแต่เช้าเนาะพวกเจ้า โอ้ จิปยังสีกีตาร์อยู่ พยายามตะกกบกก่อนเนาะ จะออกมาในบอลนี่นี่บอลเฮาใส่ ไม่ใช่บอลกกบง ยังบ่ฮอดบ่นี่ โอ้หนุกลายเลย โอ้ตายตายตาย โอ้บ่ถึกเนาะ เอาลงมา บ่ลั่นซ้ำ พันมันขึ้นนี่คือว่าถึกแหละ ลั่นบุ้ม จัดการ ใหม่จนหักเนาะ เนี่ยเขาเลยนะ ลั่นแล้วบ่
ต่อฝนตกตัวเมื่อคืน เนี่ย
ถือบ่ บลันซ้ำ แกเอารถจิบไป
คือจะบักหลวง เอามา ขึ้นเขามีตัวได้ลัน
มันกับไปตาหน่อยได้มัน มันเอายางมากินเต้นผีแทน
เมนูอะ
ฮะ
เมนูอะมา
มึงที่มันเอามากินผี
บ่เป็น
เต็มหมดในเงา
บ่เมนูฮะ
นู้อีกยังอีก
ตอด นูสองข้าว
สี่ล้างบ่ถือพลังบ่มานแล้วมันนี่ เอ้าบาดนี้ สิกินอีช้างมานี่
จ้ะ
ฮะ
บ่จักแล้ว
<laughs> ตำแจวกินเนาะ ไป เมื่อ